ใครนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับแล้วมีปัญหาคือแพ้แอลกอฮอล์นะครับแล้วทำให้รักแร้เกิดการดำเกิดขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เราควรทำนะครับก็คือหยุดใช้ครับผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดการแพ้ข้อที่2นะครับไม่ควรที่จะใจร้อนในการแก้ไขปัญหากรณีว่ามันเกิดการดำเกิดขึ้นนะครับหรือเกิดการแพ้ขึ้น โดยเฉพาะบางท่านนะครับก็อาจจะทำการสครับรักแร้ขัดรักแร้หรือว่าถูรักแร้เยอะๆหรือแรงๆเนี่ยครับไม่ควรทำครับเพราะนอกจากว่าไม่ช่วยอะไรแล้วนะครับยังทำให้เกิดปัญหาคืออาจเกิดการอักเสบที่ผิวบริเวณใต้วงแขนจุดที่เกิดการแพ้นะครับและทำให้แผลที่แพ้นะครับไม่หายทำให้เกิดการลุกลามเป็นปัญหาที่ใหญ่โตตามมาครับคราวนี้วิธีการในการแก้ไขปัญหานะครับก็คือเราก็เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใหม่ครับเป็นกลุ่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับถัดมานะครับต้องไม่ใช้ในกลุ่มที่ ไปทำให้เกิดการระคายเคืองที่ง่ายครับอย่างเช่น กรณีว่าเป็นพวกในกลุ่มที่ต้องสัมผัสกับผิวโดยตรง ถ้าหากผิวเรานะครับมีการแพ้เกิดขึ้นนะครับ จุดนั้นก็จะทำให้เกิดมีการบอบบางมากกว่าปกติครับเพราะช่วงนั้นเราเกิดการแพ้ครับเมื่อมีการสัมผัสเกิดขึ้นก็จะทำให้ปัญหาเรื่องการแพ้อาจจะลุกลามใหญ่โตขึ้นนะครับและทำให้แพ้ได้ง่ายมากกว่าเดิมครับเราต้องทดสอบก่อนที่จะใช้ทุกครั้งนะครับอย่าเอาไปใช้งานจริงแล้วปล่อยจนเกิดการแพ้ขึ้นมานะครับเพราะถ้าหากเกิดการแพ้แล้ว ถ้าหากแก้ไขทันก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าหากแก้ไขไม่ทันนะครับหรือยังทนฝืนใช้นะครับก็จะเกิดปัญหาตามมา และอาจทำให้ต้องไปพบคุณหมอแล้วก็ต้องทานยาครับในการรักษาถ้าหากใครนะครับที่เพิ่งมีอาการแพ้นะครับแล้วเกิดรักแร้ดำเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เพียงหยุดการใช้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับรักแร้นะครับก็จะมีการฟื้นฟูตัวเองนะครับและกลับมาขาวได้เองเหมือนปกติครับ